ธรรมะแท้ เข้าใจได้ยากอย่างยิ่ง หนึ่งทับสาม ธรรมะแท้ๆ คือ พระอภิธรรม แปลว่า ธรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงนำธรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่ตรัสรู้นี้ มาสั่งสอนเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ที่พอจะแนะนำสั่งสอนได้ให้เข้าสู่ข้อปฏิบัติ คือ การเจริญอริยมรรคมีองค์แปดที่ตรงทาง จนเกิดสติปัญญาในทางธรรม สามารถเข้าไปรู้ตามเห็นตาม ธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ เพื่อดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทาง คือ นิพพาน ความสิ้นกรรม พระอภิธรรมแสดงถึงลักษณะของรูปนามขันธ์ห้า เป็นแต่เพียงกลุ่มของธรรมสามกลุ่มใหญ่ๆเท่านั้น คือ หนึ่ง กลุ่มของกุศลธรรมา สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลธรรมมีอยู่ สอง กลุ่มของอกุศลธรรมา สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลธรรมมีอยู่ สาม กลุ่มของอัพยากตาธรรม สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอัพยากตธรรม ธรรมที่ไม่ใช่กุศลธรรม ไม่ใช่อกุศลธรรมมีอยู่ ธรรมทั้งสามกลุ่มใหญ่ของรูปนามขันธ์ห้า ล้วนเป็นไตรลักษณ์ เป็นธรรมชาติ ชนิดหนึ่ง ที่มีแต่ความเกิดดับ แสดงลักษณะของความไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขา ไม่ใช่ชีวิตของใครๆ เป็นแต่เพียงสภาพทุกข์ ยืนยันความไม่มีตัวตน ไตรลักษณ์ เป็นธรรมชาติของธรรมสามกลุ่มใหญ่ ที่มีแต่ความเกิดดับ แสดงลักษณะของความไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขา ไม่ใช่ชีวิตของใครๆ เป็นแต่เพียงสภาพทุกข์ ยืนยันความไม่มีตัวตนนี้ เรียกรวมกันว่า สภาวธรรม ตามความเป็นจริงของรูปนามขันธ์ห้า ไตรลักษณ์ คือสภาพทุกข์ของรูปนามขันธ์ห้า จึงเป็นที่รวมของสภาวธรรมตามความเป็นจริงของธรรมสามกลุ่มใหญ่ คือ หนึ่ง สภาพทุกข์ของกุศลธรรม สอง สภาพทุกข์ของอกุศลธรรม สาม สภาพทุกข์ของอัพยากตธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า พระอภิธรรมไม่ได้แสดงสภาพทุกข์ของสภาวธรรมตามความเป็นจริงของธรรมสามกลุ่มใหญ่นี้เท่านั้น ยังมีธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งที่ไม่มีสภาพทุกข์ แต่ก็เป็นของจริงของแท้ คือนิพพาน พระพุทธองค์จึงทรงจำแนกพระอภิธรรม ธรรมที่ยิ่งใหญ่ออกมาเป็นปรมัตถธรรมสี่ คือ หนึ่ง จิต สอง เจตสิก สาม รูป สี่ นิพพาน พระพุทธองค์ตรัสว่า ธรรมที่เป็นของจริงของแท้ในหมื่นจักรวาล มีเพียงสี่อย่างเท่านั้น เรียกว่า ปรมัตถธรรมสี่ คือ ธรรมชาติที่มีอยู่จริงๆ เป็นของจริงของแท้ ของธรรมสี่อย่าง คือ หนึ่ง สภาวธรรมตามความเป็นจริงของจิต เรียกว่าจิตปรมัตถ์ สอง สภาวธรรมตามความเป็นจริงของเจตสิก เรียกว่าเจตสิกปรมัตถ์ สาม สภาวธรรมตามความเป็นจริงของรูป เรียกว่ารูปปรมัตถ์ สี่ สภาวธรรมตามความเป็นจริงของนิพพาน เรียกว่านิพพานปรมัตถ์ จิตปรมัตถ์ เจตสิกปรมัตถ์ รูปปรมัตถ์ รวมเรียกว่า รูปนามขันธ์ห้า ส่วนนิพพาน พ้นจากความเป็นขันธ์ หมายถึง นิพพาน ว่างเปล่าจากรูปนามขันธ์ห้า จิต เจตสิก รูป นิพพาน ถึงแม้จะเป็นปรมัตถธรรมสี่เหมือนกัน แต่สภาพที่เป็นของจริงของแท้ของปรมัตถธรรมสี่ไม่เหมือนกัน แบ่งออกเป็นสองสภาพ คือ สภาพของจิต เจตสิก รูป ล้วนเป็นไตรลักษณ์ มีลักษณะสามอย่าง คือ อนิจจลักษณะ มีลักษณะไม่เที่ยง เกิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถตั้งอยู่ในลักษณะเดิมได้ มีความแปรปรวน เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกขลักษณะ มีลักษณะเป็นทุกข์ ทนอยู่ในลักษณะเดิมไม่ได้ ต้องเสื่อมสลาย อนัตตลักษณะ มีลักษณะไม่มีตัวตน ต้องดับหายไป บังคับบัญชาไม่ได้ ไตรลักษณ์ของรูปนามขันธ์ห้า จึงมีสภาพของความเกิดขึ้นมา ก็เสื่อมสลาย ดับหายไปทันที บังคับบัญชาไม่ได้ แสดงลักษณะของความไม่มีตัวตน เรียกสภาพของความเกิดขึ้นมา ก็เสื่อมสลาย ดับหายไปทันที บังคับบัญชาไม่ได้ แสดงลักษณะของความไม่มีตัวตนนี้ว่า สภาพทุกข์ ต้องทำความเข้าใจว่า สภาพทุกข์กับความทุกข์ไม่ใช่ตัวเดียวกัน สภาพทุกข์เป็นสภาวะของความไม่มีตัวตนของรูปนามขันธ์ห้า แสดงว่า รูปนามขันธ์ห้าไม่มีตัวตน แต่ความทุกข์มีกิเลสที่ชื่อว่าสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดในความเป็นตัวตนมาทุกข์ ส่วนนิพพานตรงกันข้ามกับลักษณะของรูปนามขันธ์ห้า เพราะนิพพานไม่ใช่ไตรลักษณ์ นิพพานไม่มีลักษณะของความเกิด คือ ความเกิดไม่ปรากฏ เมื่อนิพพาน ความเกิดไม่ปรากฏ นิพพานจึงไม่มีลักษณะของความเสื่อมสลาย และไม่มีลักษณะของความดับหายไป ด้วยความปรารถนาดีจากใจจริง ประทีปโสภณกิจ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด